สวัสดีพี่น้องที่รัก พ่ออยากจะแปลพระคัมภีร์ให้มันกว้างออกไปมากกว่าแค่ ตามตัวอักษรนะพี่น้องนะ เราจะได้มองความจริงความจริงในชีวิตคนเรา ชัดขึ้นสักหน่อย พี่น้อง พระคัมภีร์เล่าว่าพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ มีอิทธิพลในสังคมเขาอิจฉาพวกสาวกที่ ทำอะไรดีๆ ไม่เหมือนที่พวกเขาทำกัน คือ เห็นแล้วมัน น่าหมั่นไส้ว่างั้นเถอะพี่น้อง พวกเขาก็เลยหาทาง จำกัดวง การใช้ชีวิตของพวกท่าน วิธีก็คือจับไปขังคุกเอาไว้นั่นแหละ แต่พี่น้องที่รัก ปรากฏว่าพระคัมภีร์เล่าต่อไปว่าเทวดามาช่วยท่าน ออกจากคุกได้ แล้วก็ไปยืนป๋อ เทศสอน อยู่ต่อหน้าชาวบ้านในวัด เพราะเทวดาบอกว่า ให้ไปพูดให้คนเขาฟังนะว่าชีวิตคนเราเนี้ย แท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไร พวกผู้ใหญ่รู้ว่าพวกสาวกหลุดออกมาจากคุก ที่คุมขังได้ แล้วยังไปทำตัวกระด้างกระเดื่องขัดสู้ต่อพวกเขาอย่างนั้นอีก ก็ได้แต่เดินเข้าไปหาพวกสาวก แบบเหมือนว่าพวกท่านไม่ได้ทำอะไรไม่ดี ไม่มีความผิดอะไรทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ในใจก็ ไม่พอใจเหลือเกิน ที่เห็นพวกท่านหนีออกมาจากคุก และยังมาทำตัวเป็นปฏิปักษ์ท้าทายพวกเขาเหมือนอย่างเดิมอีก ที่ไม่ทำอะไรก็เพราะดูเหมือนว่าสังคมรอบข้าง มันยังอึมครึมไม่ชัดเจนชาวบ้านดูจะชอบพวกสาวก ทำอะไรบูมบ่ามลงไปเดี๋ยวตัวเองก็จะเดือดร้อน แค่ดูดูเชิงกันไปอย่างนี้ดีกว่า รอเวลาสักหน่อย พี่น้องเอ๋ย พ่ออยากจะแปลพระคัมภีร์ให้กว้างออกไปนะ มากกว่าแค่ตามตัวอักษร ที่มีตัวบุคคลว่าเป็นพวกผู้ใหญ่ในสังคมที่คิดต่างเป็นปฏิปักษ์กับพวกสาวกอย่างนั้นแค่นั้น เพราะที่จริงแล้ว ความเป็นผู้ใหญ่ในสังคมนั้น สำหรับชีวิตพ่อและชีวิตพี่น้อง มันไม่ใช่แค่ตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง ที่เขาไม่ชอบการกระทำของพวกเรากันนะพี่น้องนะ มันไม่ใช่แค่นั้น แต่พ่ออยากจะชี้ให้พี่น้องเห็นว่า ความเป็นไป ในโลกนี้ ที่ไม่ดีไม่งามทั้งหมดเลยนั่นแหละ คือผู้ใหญ่ในสังคมนั้น พี่น้อง ชีวิตในโลกที่ตกต่ำลงมาเพราะบาปกำเนิดของเรา ทั้งหมดนี้แหละ คือศัตรูของเรามนุษย์ ที่อยากจะเป็นคนดีของพระเป็นเจ้า พี่น้องไปดูสิ ความยากจนเอ่ย ความป่วยไข้ ความพิการ ปัญหาสังคม ความคิดในใจคนที่ผันแปรไม่ดีเหมือนเดิมที่เคยอยู่ในสวรรค์ คนของเรา วันนี้คิดอย่าง คิดอย่างนี้ พรุ่งนี้ อาจ คิดเป็นอื่น ได้ทุกอย่าง ค่านิยมของผู้คนที่รวมหัวกัน ความมักใหญ่ไฟสูง ความไม่แน่นอนในชีวิตคน อุบัติเหตุ โรคภัยที่มาเยือนเรา อย่างไม่คาดคิด ความขัดแย้งกันในสังคม การแบ่งพรรคแบ่งพวก ผลประโยชน์ที่คนแย่งชิงกัน ความอยุติธรรม ทุกอย่างเหล่านี้เลยพี่น้อง ไม่มีความเป็นตัวบุคคล ชัดเจนว่าใครเป็นใครนะ มันสลับกันไปมาในระหว่างคนนั้นคนนี้ บางครั้ง ก็เป็นความไม่ดีในตัวคนคนนี้ที่เป็นผู้กระทำคนอื่น ในกรณีหนึ่ง แต่แล้วในอีกกรณีหนึ่งคนคนเดียวกันก็กลายเป็นผู้ถูกคนอื่นเขากระทำ หรือบางทีก็ไม่ใช่ตัวบุคคลคนใดเลย ที่ไปกระทำอะไรใครเข้า แต่เป็นความไม่เที่ยง ในชีวิตคนเรา ที่ต้องเจอเรื่องร้ายๆ อย่างไม่คาดคิด นั่นแหละ พี่น้องที่รัก พ่อจึงอยากจะแปลพระคัมภีร์ให้มันกว้างออกไปว่า ในโลกไม่ได้มีแต่คนที่แบ่งเป็นสองฝ่าย <coughs> อย่างที่เรามองพระคัมภีร์ตรงๆอย่างนั้น พ่อกำลังพยายามจะสื่อสารว่า เราต้องไม่ไปเกลียดที่ตัวบุคคล ที่บางทีเขาอาจจะทำตัวเป็นผู้กระทำสำหรับเรา เพราะในบางกรณี เขาเองก็กลายเป็นผู้ถูกกระทำจากคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน และในเวลาเดียวกัน ทั้งเราทั้งเขาก็ถูกอะไรบางอย่างในชีวิตกระทำด้วยเช่นเดียวกันพี่น้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระคัมภีร์พูดว่า คือพวกผู้ใหญ่ในสังคมที่คอยแต่จะทำร้ายพวกสาวกที่พยายาม เป็นอยู่ พยายามอยู่เป็นคน ที่เกิดมาเป็นลูกพระกันนี้นั้น พยายามใช้ชีวิตอยู่เป็นคนที่เกิดมาเป็นลูกพระกันนี้นั้น ในความเป็นจริงของโลกใบนี้ พวกผู้ใหญ่ที่คอยทำร้าย คนที่อยากจะเป็นคนดีลูกของพระ ก็คือความไม่ชอบมาพากลของโลกที่ตกต่ำลงไปนี้ทั้งหมดนั่นเอง ความไม่ดีในโลก มันหมั่นไส้เราลูกพระพี่น้อง มันไม่อยากให้เราได้ดีอยู่ในโลกนี้ดีๆ แล้วกลับสวรรค์กันได้พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นความไม่ดีในจิตใจคนเรา ความไม่สมบูรณ์ครบครันในร่างกาย ความป่วยไข้ ความไม่แน่นอนของชีวิต ความที่คนเราไม่สามารถจะดีต่อกันได้แล้ว พยายามจะดีก็ไม่อาจจะดีได้ง่ายๆ การไม่สามารถจะรักษาความยุติธรรมต่อกัน เพราะคนเราไม่สามารถจะเห็นตรงกันได้ เหมือนอย่างเมื่อตอนอยู่ในสวรรค์แล้ว ไม่ใช่แต่เฉพาะตัวบุคคลคนใดคนหนึ่งหรอกพี่น้อง แต่เป็น ความไม่ดีที่ครองโลกนี้ไว้ ครองใจคนเอาไว้ ครองร่างกายคนเอาไว้ ครองอนาคตให้มันไม่อยู่ในร่องในรอยเอาไว้ เพราะฉะนั้น เราอย่าไปโกรธโทษใครคนใดคนหนึ่งเขาเลยพี่น้อง ถ้าหากว่าเขาจะมาทำอะไรไม่ดีกับเรา เพราะจริงๆแล้ว มันเป็นความไม่ดีที่มองไม่ออกว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนั่นต่างหาก ที่มันมาครองใจ ครอบครองความคิด ครอบครองใจ ครอบครองการกระทำของเขาต่างหาก ครอบครองโลกใบนี้ทั้งใบ โดยที่ ตัวบุคคลเขาก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เขาก็คิดว่าเขาทำดีของเขาแล้วด้วยซ้ำ ความไม่ดีในโลก คือพวกผู้ใหญ่ในสังคม และพวกเรามนุษย์ทุกคน คือสาวกที่พยายามจะมีชีวิตอยู่เป็นคนที่เกิดมาเป็นลูกพระกันให้ได้ <coughs> นั่นแหละพี่น้องที่รัก แล้วเรายังเห็นต่อไปอีกด้วยนะว่า เวลาเราถูกความไม่ดีเหล่านั้นกระทำกับเราผ่านทางตัวบุคคล หรือผ่านทางความไม่เข้าที่เข้าทางของสังคม หรือผ่านทางสิ่งที่ไม่ไม่คาดคิดในชีวิตเรา พี่น้องจะสังเกตว่า มันจะมีเวลาให้เราได้หายใจหายคอกันบ้าง เหมือนว่าความไม่ดีนั้นมันจะกลัวเราหรืออย่างไรก็ไม่รู้ มันถึงปล่อยให้เราหลุดออกมาจากคุก ทั้งๆ ทที่มันก็จ้องอยากจะแก้แค้นเราที่พยายามจะมีชีวิตกลับไปเป็นลูกของพระ การใช้ชีวิตของพวกเราเหมือนกับเราเนี่ย กำลังยืนเทศสอนเรื่องการมีชีวิตเป็นลูกพระอยู่กลางวัด อย่างนั้นเลย อยู่กลางโลก เทศให้คนอื่นฟัง ว่าการเป็นลูกพระ มันดีอย่างไร ชีวิตของเราเหมือนเป็นการเทศให้คนอื่นฟัง ว่าพระสอนเราอย่างนี้นะ การมีชีวิตที่ดีมีกำลังใจที่จะเป็นลูกพระ มันเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนจงฟังไว้ แล้วพวกเราก็ดูเหมือนได้หลุดออกมาจากคุก มีเวลาได้หายใจหายคอ ใช้ชีวิตกันอย่างอิสระ <coughs> ไม่มีเรื่องร้ายๆมาคอยทำร้ายรบกวนกายใจนานพอสมควร <coughs> เหมือนว่าความไม่ดีในโลกมันไม่กล้าทำอะไรเราอย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วเปล่าเลยพี่น้องเอ๋ย มันดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น ดูเหมือนว่ามันจะกลัวอะไรเราสักอย่างหนึ่ง มันถึงยังปล่อยให้พวกเราลอยนวลอยู่ได้ พี่น้องเอ๋ย ความทุกข์ความไม่ดีของโลกนี้มันไม่ได้กลัวอะไรเราอย่างที่พระคัมภีร์เขียนอย่างนั้นเลย แต่ความหมายที่พ่ออยากจะแปลให้กว้างกระจ่างออกไปก็คือ ชีวิตของคนเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนเราถึงเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน เวลาเหลื่อมล้ำไม่ตรงกัน ไม่มีสูตรแน่นอนตายตัว มันจึงดูเหมือนว่าคนบางคนโชคดีที่ยังไม่เจอเรื่องอะไร แต่บางคนโชคร้ายที่ต้องเจอก่อนคนอื่นเขา มันดูเหมือนอย่างนั้นเท่านั้นเองพี่น้อง แต่ที่จริงแล้ว ทุกคนจะต้องเจอเรื่องร้ายๆด้วยกันหมด ทุกคน <coughs> ไม่เว้นใคร ชีวิตเราทุกคนจะต้องมีพวกผู้ใหญ่ในสังคม ซึ่งหมายถึงความไม่ดีในโลกนี้ จ้องจะมาทำร้ายเราที่พยายามจะเป็นคนมีชีวิตอยู่ให้ได้ในฐานะที่เป็นลูกของพระ <coughs> ของเรา มันจะล่อลวง ให้เรา เลิก เป็นลูกพระ ด้วยวิธีการต่างๆ และจะไม่มีใครหนีรอดพ้น มันจะหลอก ให้เรา เป็นคนไม่ดีกัน เพื่อ จะรอด พ้นปัญหา มันหลอกเรา เพราะไม่มีใคร จะรอด พ้นปัญหา ได้สักคนเดียว จะไม่มีใคร หนีรอดพ้น ได้ จะต้องเจอกันหมดทุกคน ช้าเร็วไม่เท่ากัน จึงอาจทำให้ดูว่าเราสามารถจะรอดจากคุก ไปยืนป๋อ เทศสอนการมีชีวิตลูกพระได้สักระยะหนึ่งกันเท่านั้นเอง แต่สุดท้าย ก็จะต้องโดนความไม่ดีในโลกมันทำร้ายเข้าสักวันจนได้พี่น้องเอ๋ย เพราะฉะนั้นนะพี่น้องที่รัก รู้อย่างนี้แล้ว ให้พวกเราลูกพระที่เป็นสาวกอยากจะติดตามพระกลับสวรรค์กัน มีชีวิตอยู่ในโลก เหมือนอยู่ในสวรรค์ ก็ให้เรา หันหน้าเข้ามาสามัคคีกันไว้นั่นแหละดี อย่าไปโกรธเกลียดตัวบุคคล ที่เผลอมาทำร้ายกันและกันเลยพี่น้อง เพราะไม่ได้มีแต่คนเท่านั้นที่มาทำร้ายเรา แต่มันยังมีปัญหาร้อยแปด ความป่วยไข้ อุบัติเหตุเรื่องไม่คาดคิดอีกเยอะแยะที่มันทำร้ายเราด้วย และ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คือความไม่ดีในโลกใบนี้ นั่นเอง สิ่งที่อยู่เบื้องหลังการทำร้ายทั้งหมดนั้น คือความไม่ดีที่อยู่ในที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ที่มันคอยบงการจิตใจคนเราให้กลายเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ต่อกัน โดยไม่ทันระวัง หรือถึงจะระวังพยายามจะดีต่อกันเท่าไร ก็ดีได้เท่าที่เป็นอยู่นี้ คือยังคงทำร้ายคนอื่นเขาได้อยู่ดี ทั้งๆที่ไม่ต้องการอย่างนั้นเลยสักนิด และไอ้ที่ ต้องการด้วยเนี่ย ก็ มีอีกเยอะแยะ ไอ้ที่มันหลอก ให้ หลงต้องการ จะทำร้ายคนอื่น ก็มีอีกเยอะแยะ และความไม่ดีในโลกมันยังบงการความเป็นไปทั้งหมดในชีวิตมนุษย์สารพัดอีกด้วย พี่น้องที่รัก เราจะต้องผ่านความไม่ดีในโลกนี้ไปกันให้ได้ เพราะฉะนั้น ให้เราสามัคคีกันเอาไว้เถิด อย่าได้ไปกินใจต่อกันเลย มาช่วยกันอดทนต่อความไม่ดีในชีวิตคนเรา ยอมแบกกางเขนไปด้วยกันเถิด มีอะไรที่กระทบกระทั่งกัน ก็อย่าไปถือสาหาความกันเลยพี่น้อง เพราะเรารู้แล้ว ว่าความเป็นจริงมันคืออะไร มันไม่ใช่คนด้วยกันที่อยากจะทำร้ายกัน แต่มันเป็นความไม่ดีในโลกที่คอยบงการอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้น ให้เรามารู้เท่าทันมันจะดีกว่า อดทนกันอีกนิดหนึ่งพี่น้อง และเรายังมีเรื่องอื่นที่จะต้องเจออีกเยอะแยะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วเราก็จะไปมีความสุขกันในสวรรค์แล้วพี่น้องเอ๋ย พอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ พี่น้องลองไปอ่านดูหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ห้า ข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบหก แล้วพบกันนะพี่น้อง